สวัสดีครับพี่น้องครับเรียบร้อย ครับครบถ้วนขบวนความ เอาล่มตู้ลงแล้วล่ะครับ ฟังนี่ รถคันนี้นะครับ พ่ออีเบสยังไปกลับเชียงปัน ไปหมุนเชียงปันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ หมุนเคียงปัน
เอาด้าน ที่เติมน้ำมันไปไว้ทั้ง
นะ ในข้างหลัง
หลัง
มันที่เบากว่า
ครับ บอกว่าเราขยับเชียงปันมาทั้งท้ายอีก
ไปอีกข้างในจะเป็นตู้ใส่ของซื้อเหล็กมาแล้ว
ใส่กล่อง control
สร้างนี้ไม่คืนให้มืออื่น
ครับ
ตรงนี้สร้างขอหลุดมือนึง
จะพาน้ำไปเบิ้งพี่น้องครับ
อันนี้ลงมาติด เอาซื้อนี้มาใส่ให้บ่ได้ใส่สีแบง
ยังบ่ใส่ติดไฟให้ได้เฮ็ดงาน สะดวกสะดวกนะครับนี่ ภาพลงแล้วก็อีกประมาณจังซี่ครับ นี่ อันนี้เรียบร้อย รอ power กล้อง power ก็อยู่ประมาณนี้ครับประมาณอยู่ช่วงหัวมัน นะครับ พ่อต้องซื้อไม้อัด20 มิล มาปู
สีนั้นได้บ่เฮ้ยตัดออกนะ
20 มิล15 มิลนั่นก็ได้เนาะ15
หลัง
มิลก็ได้คันมีอยู่
เศษมันตัดออกหลายเนี่ยปูรถไฟแล้วนะ
ครับ ส่วนคันนี้นะครับ ลีลาบ่ได้พี่น้องครับฝนตกทุกมื้อเหลือต้นตู้ อาจารย์ซิ่งกับอาจารย์แบงค์นี่ครับนี่กำลัง อีเฮ็ดหยังเช็คสายว่าตู้ใดเป็นตู้ใด
มากสายไว้
บวกลบต่อจุ่มกันไปเลย ตอนเนี้ยแมันว่า เปิดขึ้นจะอู้อี้อู้อี้อยู่ที่ปะเนี่ย นี่ก็เรียบร้อยแล้วครับพายเบิ่งใกล้ๆ
มาถามหาของมาอีก อ๋อมัวตัวใหญ่เลย
ครับ นี่จังซี่เลยครับนี่ สวยงาม นะครับมานี่เลยครับ ลงมานี่ลงมานี่ลงมานี่ ครับเดินไปน้ำพื้นแล้วก็มาขึ้นนี่ครับ ขึ้น น้ำท่อเอมา เดินไป กับขอบหลังคาครับ แล้วก็ไปลงพุ่นเฮ้ยใส่ท่อเออีกอยู่บ่ข้างหลัง
ครับ
ใส่เนาะให้มันเรียบร้อยเนาะ
แม่นครับ
ฟังนี่ก็คือกันครับ เดินอยู่วันนี้สะดวกสบายต่อการทำงานรวดเร็วนะครับขั้นใส่ขาดกะตัวไผตัวมัน นะครับ <laughs> บ่ขาดดอกคันยูสิ
อยู่ที่ว่าขาดครับถ้าไม่ไหนว่าขาด
คือรถเฮแหละ
แม่นครับ
คันยูเอาไว้ท่าใดก็อยู่ท่านั้น
แม่น
ครับ
ไม่ไปแล้วนี่
ตอนนี้อาจารย์แบงค์กำลังขีด มื้อนก็ยี่ได้
เพลงไหนมาติด
ย้ายของใส่รถไฟซะแล้วเนาะ
เขามีเพลงไหนมาติด
เฮ็ดรถลำโพงแล้วแล้วก็อันนี้ก็ล้อเหล็กเหล็กจะมาวันที่ประมาณวันที่20เขาก็อีกเจาะอันนี้ไปล้อทาวะนี่ เจาะหม่องลงสาย นะครับต่อไปก็อีกมีแต่เดินสายจากรถลำโพงไปหา control ไปหา เครื่องปั่นไฟ ครับจะมีสายไป2เส้นคือสายสัญญาณกับสาย ไฟ นะครับ
นี่นะบ่น่าติดเลย
แสดงสด
ของเนี่ยยังมาติดนี่ใส่เพลงอุ๋งอิ๋ง
แสดงสดเอื้อนฮักนางเอกน้อย
บ่ติดว่า เดี๋ยวหา แสดงเสื้อ แรกเพลง คู่แรกว่าเสร็จเป็นภาษา
พี่น้องหลายคนอาจจะ เป็นห่วงเรื่องความร้อนบ่ร้อนครับเพราะเวอร์เฮ็ดงานเบาๆจิบจิบรถแห่เนี่ยไอ้สร้างฟ้าเปิดจังได๋ตาแดงก็ฟ้าไปติ
ตาแดงเนี่ย
อันนี้3 เมตร4 เมตรกระดังแฮงแล้วเนาะ
ครับ
ครับ ดังพระอาจารย์
จ้า ไปไหนเนี่ย ไปเถอะ
กำลังเช็คแล้วก็ มาร์กสายไว้ครับว่าอันนี้เป็นตู้ที่1 2 3 4 5นะครับ
หัวใจออกหอนคือถือก้นผ่านไฟมอนสำนักเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปอนวันนี้นอนน้องหัวใจร้อนคือพ่อแต่คน เคยหา แรงใจ ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นลายลงเวิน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 
ช้าตัวเบา
เวินเวินเพลงไอ้บ่สุขใจสองมาวาสนาเฮาน้องน้องจำนางเอกน้อยน้องยังได้ก็เขาอยู่พี่เสียก็พอจะมีนะ ขอสำนีก็เลยลงมากนะ แต่บ่เป็นหยังศาสตร์พลาของเฮามันดอยอายและไปลอยลอยกินน้ำน้อยคอยห้ามหอนบ่คือตลาดไอายจังมากไอายจังสอนนางอีกใหญ่เจ้าติดอ่อนตอนเอาตอนเอาตอนอ่อนสอนนำเขา ยังไงจ้า แต่เศร้าลำคืนเมื่อบานแต่ยังมีงานทางอารออยู่ที่สู่แห่งไฟบ่นอใจคือมาทอน้ำตาไหลผูบ่ลำบ่แลบ่สู้น้องคอยละน้องคอยท่าอยู่ให้คืนมาอยู่ แต่งใจให้
เปิดเทละ channel
อันนี้ครูเทิงครูเทิง
เปิดเทละอัน
สีสเกตบ้านนอกบ่ห่างบ่ไหลลางแม่นหักชายตายเป็นพี่น้องกาสิทาตายเป็นหมาน้องกาสิ
มาร์กรถ เทละ channel แล้วก็ เทละ channel แล้วกัน เลี้ยงรถ1 2 3 4เปิดเทละ channel เอาเปิดดู channel แรกดู
ไปกันต่อกันแล้วกันค่ะอย่าหยดตก
ใบอะไรซิ่ง ใบหนึ่งกันวะ
ในรอบนี้เด้อจ้า
แบง ใบที่หนึ่ง ก็ mark ไว้
ไปที่หนึ่ง
ใบที่หนึ่งคือนับมาจากบนสุด
เนี่ยครับนับไปถึงลงมาข้างล่าง
ต้องเอาเมจิกแบบบลบดิ ไม่เขียน อันนี้หมายไว้ก่อนเดี๋ยวก็เฮ็ดไม่ดีๆ ให้รู้จักเวลาสายใดมีปัญหาที่ได้รู้จักว่าตู้ใดบ่ดังดังบ่ดังแบบใด มา
ไปหนึ่งไปสองพอเดียวกัน สองวะ
สองกันป่ะ สอง นาน เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง เป็นยกเครื่องปั่นไฟครับ ว่าสิเป็นยังไง นะครับ ไหนใช่ของสาวน้อยเพชรแพงก่อน นะครับสำหรับเครื่องปั่นไฟเพราะว่ารถสาวน้อยลำเพลินชูค่อยๆเฮ็ดไป นะครับ
พี่บนเงิน
เฮ็ดข้างเฮ็ดอย่างมันเฮ็ดกล้องขึ้นมาครับเพราะว่ารถสาวน้อย
ใจอาจคน เปลี่ยนไป
ค่อนข้างที่พร้อมกว่า
เอาไทยน้ำตาไหล
นะครับ เร็วๆก็จังค่อยเอาไปเฮ็ดครับเพราะว่ารถของสาวน้อยเพชรแพงนั่นอีกโดนอยู่ค่อยได้ใช้ครับ เอาโอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องส่ำนี้ครับ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ